ผมแอบซุ่มเลี้ยงไว้นะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วเด้อครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกผู้ทุกคน อ้ายชายเจ้านายน้องนุ่งครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆ นะครับเนาะ กลับจากโคราชมานะครับผม วันหยุดนะครับผม มื้อนี้กะมาเข้าบ่อปลาครับ มื้อนี้ผมกะมาสูบน้ำนะครับ มาสูบน้ำออกจากบ่อปลานะครับ เพื่อจะลงปลานะครับ มันเป็นจั่งใดนะครับ สูบน้ำออกจากบ่อปลานะครับ คือสูบน้ำบ่อที่มีน้ำอยู่แล้วนะครับ สูบเบิ่งว่ามีปลาใหญ่บ่นะครับ ถ้ามีปลาใหญ่ผมก็สิจับปลาออกนะครับ เลยสิสูบให้แห้งเลยนะครับ สูบน้ำให้แห้งเลยนะครับ วันนี้กำลังสูบอยู่นะครับ สูบน้ำแห้งแล้วจั่งสิสูบน้ำกลับมานะครับ เฮาเช็คเบิ่งแล้ว ถ้าบ่มีปลาใหญ่ก็สิสูบน้ำกลับนะครับ มาเบิ่งนำกันเลยครับผม บรรยากาศโดยรวมครับ นี่ใครบ่เคยเห็นพญานาคนะครับ นี่พญานาคของแท้นะครับ กำลังใส่รถไถสูบน้ำออกนะครับ จากบ่อนี้นะครับ นี่แหละบ่อนี้แหละ ผมก็สิเอาปลามาลงบ่อนี้นะครับผม ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับ กำลังสูบใส่บ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นบ่อนะครับ ที่จะสูบน้ำมาพักไว้นะครับผม ปลาค่อที่ผมเลี้ยงกระชังไว้ ผมบ่เคยเอาลงคลิปนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งคลิปนี้นะครับผม นี่ ผมแอบซุ่มเลี้ยงไว้นะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วเด้อครับ นี่นะครับผม ประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว กำลังหาวเลยครับ ผมจะเอาไปใส่บ่อที่ผมสูบน้ำออกอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่นี่ปลาค่อนะครับ 5,000 โตนะครับผม ที่ผมได้กระชังไว้นะครับ แล้วที่สูบออก สูบน้ำออกแล้วก็สิไปปล่อยใส่นะครับ จั่งมาเบิ่งนำกันนะครับ ในคลิปหน้านะครับเนาะ แล้วคลิปนี้ผมก็สิพาเบิ่งส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายครับที่รับชมนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ